สถานีวิทยุ มอ ปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สื่อสารสร้างสรรค์ก้าวทันดิจิทัล เพื่อประโยชน์เพื่อนมนุษย์ ที่นี่สถานีวิทยุ มอ ปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปขอเชิญติดตามรับฟังรายการที่นี่ มอ ค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี่คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติ เป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ใต้
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการนะคะ ที่นี่ มอ นะคะ เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มีดิฉันหทัยกาญจน์ เพชรประวัติ รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะนะคะ ก็ติดตามประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจนะคะ ภายในรอบรั้ว มอ ไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรานำเข้าในช่วงนี้กันเลยค่ะ กับช่วงรอบรั้ว มอ ค่ะ
ช่วง รอบรั้ว มอ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่านะคะ ในส่วนของวันที่ สิบสาม มีนาคม เวียนมาอีกครั้งค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ จะพูดถึงเรื่องของความสำคัญนะคะ ในวันที่ สิบสาม มีนาคม ซึ่งเป็นวันสถาปนามหาวิทยาลัยนะคะ ก็ต้องบอกว่านะคะ เป็นปีที่ ห้าสิบเจ็ด นะ สำหรับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะนะคะ ซึ่งได้กำหนดให้วันที่ สิบสาม มีนาคมของทุกๆปีเนี่ยค่ะ เป็นวันสถาปนามหาวิทยาลัยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยจะต้องพูดถึงเรื่องของความเป็นมากันนิดนึงนะคะ ว่าในส่วนของวันสถาปนามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์น่ะนะคะ ก็เนื่องจากย้อนไปเมื่อ สิบสอง มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ค่ะนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า นะคะ ได้ทรงลงพระปรมาภิไธยในพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งประกาศในราชกิจสา ขออภัยค่ะ ประกาศในราชกิจจานุเบกษา แล้วก็มีผลบังคับใช้ เมื่อ สิบสาม มีนาคมในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นั่นเองค่ะนะคะ ดังนั้นทางมหาวิทยาลัยจึงได้กำหนดนะคะ ให้วันที่ สิบสาม มีนาคมของทุกปีนะคะ เป็นวันสถาปนามหาวิทยาลัย ซึ่งในส่วนของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ก็นับเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของภาคใต้ด้วยค่ะนะคะ แล้วก็ก่อตั้งขึ้นนะคะ เพื่อที่จะเป็นศูนย์กลางการศึกษาแล้วก็วิจัยในภูมิภาคนะคะ ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ก็ได้พระราชทานนามสงขลานครินทร์ค่ะ เมื่อ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยสิบ นะคะ เพื่อเป็นเกียรติแก่สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนกด้วยค่ะนะคะ แล้วก็เนื่องในวันสถาปนามหาวิทยาลัยนะคะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ซึ่งทั้งหมดก็ประกอบด้วย ห้า วิทยาเขตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิทยาเขตปัตตานี วิทยาเขตหาดใหญ่ วิทยาเขตสุราษฎร์ธานี วิทยาเขตตรังนะคะ รวมไปถึงวิทยาเขตภูเก็ตทั้ง ห้า วิทยาเขตค่ะ ในวันสถาปนามหาวิทยาลัยนะคะ ก็อาจจะได้มีเรื่องของการจัดกิจกรรมขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ กิจกรรมในรูปแบบต่างๆนะคะ เพื่อที่จะเป็นการสืบสานพระปณิธานด้วยในการถือประโยชน์เพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งนะคะ ในห่วงที่ผ่านๆมาในแต่ละปีก็จะมีในเรื่องของเอ่อกิจกรรมต่างๆที่ได้จัดขึ้นค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของวันนี้นะคะ ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะนะคะ ก็เรียกว่าครบรอบนะคะปีที่ ห้าสิบเจ็ด นะคะ ในส่วนของวันสถาปนามหาวิทยาลัย ในห่วงช่วงเช้านี้นะคะ วันนี้เนี่ยค่ะ เอ่อ เวลา สิบนาฬิกานะคะ ก็จะมีการนะคะ ร่วมพิธีทำบุญ เนื่องในวันสถาปนามหาวิทยาลัยด้วยค่ะ ณ วิทยาเขตปัตตานีนี่เป็นกิจกรรมที่วิทยาเขตปัตตานีนะคะ ที่จะมีกำหนดการดังนี้เลยค่ะนะคะ ในช่วง สิบนาฬิกาวันนี้นะคะ ก็จะมีพิธีทำบุญเนื่องในวันสถาปนามหาวิทยาลัยนะคะ ที่โถงสำนักงานวิทยาเขตปัตตานีค่ะ ตึกสำนักงานอาคารสำนักงานวิทยาเขตปัตตานีนะคะ แล้วก็จากนั้นก็จะเริ่มพิธีนะคะ โดยรองอธิการบดีวิทยาเขตปัตตานีประธานในพิธีจะทำการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย แล้วก็มี พิธีนำกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยอาราธนาศีลห้าตามลำดับนะคะ รวมถึงการสวดไตรสรณคมนะคะ การสวดบทสมาทานศีล บทอาราธนาพระปริตร แล้วก็กล่าวจบพระสงฆ์ก็จะให้ศีลเจริญพระพุทธมนต์นะคะ เรียกว่าเป็นการที่ให้พุทธศาสนิกชนด้วยค่ะ ได้ร่วมพิธีทำบุญในห้วงเช้าวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการถวายภัตตาหารเพลพระสงฆ์เก้ารูปนะคะตามที่ได้ เตรียมไว้ในส่วนของพิธีนี้ที่จะจัดขึ้นที่วิทยาเขตปัตตานีนะคะแล้วก็อาจจะมีในส่วนของเอ่อในห่วงแต่ละปีกิจกรรมในรูปแบบอื่นๆในแต่ละวิทยาเขตกันด้วยนั่นเองค่ะนะคะอีกส่วนหนึ่งต้องบอกว่า สิบสาม มีนาคมก็ยังเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของทางสถานีวิทยุ มอ.ปัตตานีด้วยค่ะนะคะก็นับเป็นวันครบรอบการส่งกระจายเสียงของสถานีวิทยุ มอ.ปัตตานีหรือว่านะคะสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะอันนี้ชื่อเต็มเราอาจจะพูดย่อๆนะคะสถานีวิทยุ มอ.ปัตตานีนะคะก็เข้าสู่ปีที่ สามสิบสาม แล้วค่ะนะคะพูดถึงเรื่องของเอ่อการครบรอบการส่งกระจายเสียงของสถานีวิทยุ มอ.ปัตตานีนะคะที่ก็เรียกว่าเราก็ ทำงานนะคะในการที่จะเผยแพร่นะคะข้อมูลข่าวสารแล้วก็อื่นๆที่เป็นประโยชน์ให้กับสังคมประชาชนได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะโดยทั้งนี้ก็เข้าสู่ปีที่ สามสิบสาม นะคะพูดถึงเรื่องของความเป็นมาแบบกระชับกระชับกันนิดนึงนะคะว่าตาม ในห่วงของเดิมแล้วสถานีวิทยุ มอ.ปัตตานีค่ะก็ดำเนินการนะคะภายใต้โครงการจัดตั้งศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษานะคะและเมื่อโครงการจัดตั้งศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาค่ะมีการร่วมกับทางหอสมุดจอห์นเอฟเคนเนดีเป็นสำนักวิทยาบริการสถานีวิทยุ มอ.ปัตตานีก็ดำเนินการภายใต้การดูแลของสำนักวิทยาบริการนะคะในเดือนตุลาคมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะคะแล้วก็จากนั้นเนี่ยค่ะนะคะก็มีการ เรียกว่าได้มีการเปลี่ยนมาเป็นองค์กรหนึ่งดำเนินการนะคะภายใต้การดูแลกำกับของสำนักงานอธิการบดีวิทยาเขตปัตตานีค่ะนะคะโดยยังคงใช้พื้นที่บางส่วนของอาคาร สิบหก เป็นที่ทำการนะคะของทางสถานีวิทยุ มอ.ปัตตานีด้วยนะคะก็ต้องบอกว่าเมื่อย้อนกลับไปเนี่ยค่ะทางสถานีวิทยุ มอ.ปัตตานีได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการบริหารวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์หรือกบวในสมัยนั้นน่ะนะคะก็คือ เก้า กันยายนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ให้ใช้ความถี่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์กำลังส่ง หนึ่ง กิโลวัตต์แล้วก็ได้ดำเนินการก่อสร้างนะคะจนเรียกว่าเสร็จสมบูรณ์นะเมื่อ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะโดยใช้ในส่วนของเริ่มการทดลองส่งกระจายเสียงเมื่อ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แล้วก็ได้มีการทำพิธีเปิดทำการส่งกระจายเสียงอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะนะคะก็เลยนี่แหละค่ะเป็นที่มาว่า สิบสาม มีนาคมก็เป็นวันครบรอบการส่งกระจายเสียงนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่เป็นปีที่ สามสิบสาม แล้วนะคะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะที่เราจะนำเรียนเรื่องความสำคัญนะคะแล้วก็ในส่วนของสโลแกนณปัจจุบันเนี่ยค่ะของวิทยุ มอ.ปัตตานีนะคะก็คือในส่วนของสื่อสารสร้างสรรค์ก้าวทันดิจิทัลเพื่อประโยชน์เพื่อนมนุษย์ค่ะนะคะนี่คือในเรื่องของความสำคัญของ สิบสาม มีนาคมนะคะถัดมาไปดูข่าวสารอื่นๆนะคะก็ต้องบอกว่า เมื่อวานนี้นะคะในส่วนของทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะนะคะโดยอาจารย์วรัญญาเต็มรัตน์นะคะก็ได้ไป เรียกว่ามอบทุนการศึกษานะคะรูสมิแลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะนะคะโดยเมื่อวานนี้ สิบสอง มีนาคมนะคะทางมอ.ปัตตานีได้มีการจัดพิธีมอบทุนการศึกษารูสมิแลประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะที่ห้องประชุมรูสมิแลสำนักงานวิทยาเขตปัตตานีค่ะนะคะมีอาจารย์วรัญญาเต็มรัตน์นะคะผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและก็ศิษย์เก่าสัมพันธ์วิทยาเขตปัตตานีนะคะเป็นผู้แทนในการมอบทุนให้แก่นักศึกษาที่ได้รับการคัดเลือกจากคณะต่างๆของมหาวิทยาลัยค่ะซึ่งในปีนี้เนี่ยนะคะก็มีการมอบทุนการศึกษาทั้งหมดนะคะสามทุนด้วยกันค่ะนะคะประกอบด้วยทุนรูสมิแลนะคะทุนคุณณัฐีคำวรนะคะศิษย์เก่าสาขาวิชาฟิสิกส์นะคะแล้วก็ทุนผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรบดินทร์แวลาเตะรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์วิทยาเขตปัตตานีนะคะซึ่งทั้งนี้เนี่ยทุนการศึกษา ทั้งสามประเภทนี้ก็มีเป้าหมายค่ะที่จะสนับสนุนการศึกษานะคะให้กับนักศึกษาที่มีความสามารถและก็ต้องการเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ค่ะซึ่งปีนี้นะคะมีนักศึกษาจากแปดคณะของมอ.ปัตตานีที่ได้รับทุนการศึกษาซึ่งแสดงให้เห็นนะคะถึงความมุ่งมั่นของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีด้วยค่ะในการพัฒนา นักศึกษาแล้วก็สนับสนุนให้พวกเขามีความพร้อมทางการศึกษาและสังคมนะคะซึ่งอย่างไรก็ตามค่ะทางมหาวิทยาลัยเองก็ยังคงให้ความสำคัญกับการสนับสนุนการศึกษาแล้วก็เรื่องของการสานต่อโครงการนะคะ ทุนการศึกษาต่างๆอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะเป็นการเพิ่มโอกาสทางการศึกษาด้วยนะคะแล้วก็เป็นแรงผลักดันให้กับนักศึกษาในการมุ่งเน้นในการเรียนแล้วก็สามารถก้าวสู่อนาคตที่สดใสได้อย่างมั่นคงต่อไปนะคะก็เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งค่ะนะคะที่ มีการมอบทุนกันไปเมื่อวันนี้นะคะในภาพบรรยากาศความอบอุ่นค่ะแล้วก็เชื่อว่าจะเป็นแรงผลักดันนะคะให้น้องๆนักศึกษาซึ่งซึ่งทุกคนเนี่ยล้วนแล้วแต่มีความตั้งใจทั้งในเรื่องของแง่วิชาการแล้วก็การทำประโยชน์ในเรื่องของสังคมในรูปแบบกิจกรรมอะไรต่างๆหลากหลายเลยทีเดียวค่ะนะคะ ในห่วงนี้นะคะยังอยู่ในช่วงของเดือนรอมฎอนนะคะเดือนอันประเสริฐนะคะของพี่น้องมุสลิมนะคะโดยทั้งนี้ก็อาจจะมี ส่วนหนึ่งค่ะภายในมหาวิทยาลัยก็มีเรื่องของกิจกรรมนะคะอย่างเช่นกิจกรรมรอมฎอนสัมพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะอาจจะนำภาพบางส่วน นะคะมาให้ได้ชมนะคะนะคะเพราะว่าในส่วนของกิจกรรมรอมฎอนสัมพันธ์นะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่าในส่วนของฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ ร้อยสี่สิบหก นะคะ โดยทั้งนี้ค่ะ ในส่วนของคณะอนุกรรมการบริการวิชาการพันธกิจเพื่อสังคมค่ะ ก็ได้มีการจัดโครงการรอมฎอน เอ่อ เรียกว่ารอมฎอนสัมพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นนะคะ ให้แก่ทั้งในส่วนของผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรนักศึกษาได้มาร่วมกันค่ะ ในการเสริมสร้างความสัมพันธ์นะคะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ในช่วงของเดือนรอมฎอนอันประเสริฐนะคะ นี่ก็มีการจัดกิจกรรมเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะนะคะ ก็ที่ลานนะคะ ชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ที่ในส่วนของคณะพยาบาลศาสตร์วิทยาเขตปัตตานีด้วยค่ะ แล้วก็ในการจัดกิจกรรมนี้นะคะ ก็มีเรื่องของการพูดคุยให้ความรู้แลกเปลี่ยนนะคะ ในเรื่องของหลักปฏิบัติประสบการณ์ต่างๆนะคะ ของเอ่อวิทยากรที่มาร่วมบรรยายให้กับน้องๆได้รับฟังกันด้วยนั่นเองค่ะนะคะ ก็เป็นหนึ่งรูปแบบกิจกรรมนะคะ ในช่วงของเดือนรอมฎอนกับกิจกรรมรอมฎอนสัมพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองนะคะ ก็ต้องบอกว่าเหมือนก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะ ทางคณะศึกษาศาสตร์ก็ดีทางสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนาค่ะ ก็จะมีรูปแบบของการจัดกิจกรรมในห่วงของเดือนรอมฎอนเช่นเดียวกันนะคะ อีกส่วนหนึ่งนอกเหนือจากเรื่องของเอ่อกิจกรรมที่ได้นำเสนอ รูปแบบตัวอย่างให้ได้รับทราบกันไปแล้วเนี่ยค่ะ ก็ยังมีนะคะในเรื่องของการเชิญผู้มีจิตศรัทธาด้วยค่ะ ร่วมบริจาคนะคะ เพื่อที่จะเป็นการช่วยเหลือผู้ยากไร้ แล้วก็เด็กกำพร้านะคะ รอบชุมชน มอ ปัตตานี ซึ่งเป็นกิจกรรมนะคะที่อยากจะให้ผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมนะคะ ใช้ช่องทางในการที่จะเป็นการช่วยเหลือนะคะ ผู้ยากไร้แล้วก็เด็กกำพร้ารอบชุมชน มอ ปัตตานีกับโครงการนี้ค่ะ โครงการที่มีชื่อว่ารอมฎอนสัมพันธ์ ประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรูปแบบก็คือเรื่องของการเชิญชวนร่วมบริจาค ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริจาคซะกาต นะคะอ่านะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะร่วมบริจาคในชื่อบัญชีโครงการซะกาตเพื่อชุมชนนะคะ โดย ในนามนะคะ สามารถที่จะร่วมบริจาคในโครงการนี้ชื่อบัญชีโครงการซะกาตเพื่อชุมชนโดยนางนิยาวาเฮไพบูลย์ และก็นางสาวมลดาหายีมะนะคะ ผ่านทางเลขที่บัญชี เก้า สอง เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง เจ็ด นะคะะก็สามารถผ่านบัญชีนี้ได้นะคะ อีกส่วนหนึ่งค่ะนะคะ ก็เป็นการบริจาคสมทบนะคะ ในเรื่องของเอ่อชื่อบัญชีโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม บุคลากรนะคะโดยนางนิยาวาเฮไพบูลย์แล้วก็นางสาวมลดาหายีมะเลขที่บัญชีนะคะ เก้า สอง เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า อ่าน่าจะมีในสองรูปแบบนะคะแล้วก็สองบัญชีในเรื่องของการร่วมบริจาคที่จะนำไปค่ะในการช่วยเหลือผู้ยากไร้แล้วก็เด็กกำพร้ารอบชุมชนมอ.ปัตตานีกับโครงการรอมฎอนสัมพันธ์ประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก ถัดมานะคะยังมีกิจกรรมที่เราอยากจะนำประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะนะคะก็คือในส่วนของ เอ่อกิจกรรมที่เรียกว่านะคะจะมีการ เอ่อ นอกเหนือจากเรื่องของการบริจาคแล้วก็จะมีกิจกรรมนะคะที่อยากจะให้ท่านได้ร่วมเข้าร่วมนะคะก็มีกำหนดการเกี่ยวกับโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมบุคลากรเมื่อสักครู่ที่ได้นำเรียนไปนี่ขยายเพิ่มเติมกันหน่อยค่ะเพราะว่าในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะคะก็จะมีกิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นกิจกรรม Blue Circle นะคะ ในส่วนของที่จะจัดที่ห้องประชุมปริชยากรนะคะก็จะมีกิจกรรมที่ชั้นสี่ของสำนักงานวิทยาเขตปัตตานีค่ะนะคะในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะคะก็จะมีการบรรยายด้วยนะคะกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะในส่วนของการบรรยายหัวข้อประโยชน์ที่มากมายในการถือศีลอดและก็การเพิ่มพูนความศรัทธาสู่การเปลี่ยนแปลงนะคะจะมีวิทยากรนายยาฮารีกาเซงหัวหน้าสำนักงานบริหารของคณะวอสแล้วก็มีกิจกรรมนะคะฮาลากอสัมพันธ์นะคะถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะคะกิจกรรมฮาลากอสัมพันธ์แล้วก็มีกิจกรรมทั้งภาคเช้าแล้วก็ภาคบ่ายเลยค่ะในภาคบ่ายก็ยังมีกิจกรรมต่างๆที่จะมีการแจกจ่ายแบ่งปันนะคะในส่วนของเอ่ออาหารกันด้วยนะคะอันนี้เป็นกิจกรรมวันที่ ยี่สิบ มีนาคมแล้วก็จะส่งท้ายอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่จะจัดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบสี่ มีนาคมค่ะในโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมบุคลากรรอมฎอนสัมพันธ์ประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก อ่านะคะอันนี้จะเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบสี่ ค่ะจะจัดที่บริเวณโถงชั้นหนึ่งของสำนักงานวิทยาเขตปัตตานีนะคะในช่วงตั้งแต่ สิบสี่นาฬิกาเนี่ยเขาจะมีเรื่องของจิตอาสาด้วยค่ะกิจกรรมจิตอาสาร่วมบรรจุและจัดทำชุดละศีลอดนะคะและก็ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะคะก็จะไปกันที่ชุมชนเป็นการลงพื้นที่ชุมชนบ้านดอนรักหมู่ที่สามตำบลรูสมิลาอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะนะคะแล้วก็ชุมชนอีกหนึ่งชุมชนก็คือชุมชนกะลูแปหมู่ที่ห้าของตำบลรูสมิลาด้วยลงพื้นที่ไปนะคะในการที่จะลำเลียงชุดละศีลอดค่ะที่ได้มีการจัดร่วมจิตอาสากันตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ ยี่สิบสี่ นี่จะลงไป แจกจ่ายนะคะชุดละศีลอดเหล่านี้นะคะให้กับชุมชนทั้งสองชุมชนค่ะในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ด้วยนะคะก็จะเป็นกิจกรรมที่กำหนดการก็จะมีประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วกิจกรรมรอมฎอนสัมพันธ์เนี่ยค่ะก็จะมีรูปแบบต่างๆนอกเหนือจากที่บอกกันไปในการที่จะร่วมกันนะคะ ในการที่จะสร้างความสัมพันธ์ใน เรียกว่าผู้บริหารคณาจารย์นักศึกษานะคะในการที่จะร่วมกิจกรรมต่างๆแล้วก็จะมีในเรื่องของนี่แหละค่ะเชิญชวนร่วมบริจาคตามในเรื่องของผู้มีจิตศรัทธานะคะกับการช่วยเหลือผู้ยากไร้และเด็กกำพร้ารอบชุมชนมอ.ปัตตานีกับโครงการรอมฎอนสัมพันธ์ประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก ค่ะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะของข้อมูลข่าวสารนะคะภายในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่เราได้นำมานะคะฝากกันในวันนี้นะคะนะสำหรับในส่วนของรายการที่นี่มอที่เราจะติดตามกันค่ะในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะในเวลาเดียวกันนี้เลยค่ะแล้วก็วันนี้เนี่ยเวลาหมดแล้วนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามกันด้วยเราจะได้กลับมาพบกันใหม่ค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะเวลาเดิมซึ่งวันนี้นะคะดิฉันหทัยกาญจน์ เพชรประวัติค่ะลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี่คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติ เป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์